การที่มนุษย์และสรรพสัตว์ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในทะเลทุกข์นับพบนับชาตไมิท่วนร้อยยังไม่หมดสิ้นอัสวกิเลสยังถูกอัสวกิเลสเอ,อิบอาบซึมซาบปนเป็นมาช้านานมีน้อยคนนักที่จะมุ่งแสวงหาหนทางสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นแวกครงล้อมแห่งวัตฏทุกออกไปได้ หากมนุษย์นำใจกลับมาสู่ภายในจะพบฟากฝั่งในการพ้นทุกข์โดยเริ่มต้นด้การปรับใจที่สับสนวุ่นวายให้มาเป็นใจที่สงบหยุดนิ่งกลับใจที่คุณมัวให้ใสสะอาดบริสุทธิ์หากเราได้ว่าพฤตปฏิบัติเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอแม้สังสารวัฏจะหาเบื้องต้น ท่ามกลางและเบื้องปลายไม่ได้แต่ว่าหนทางแห่งพระนิพพานก็จะใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วว่าเราได้ดำเนินอยู่บนหนทางที่ถูกต้องอันจะนำไปสู่การพ้นทุกข์อย่างแท้จริงมีธรรมภาสิทธตที่ปรากฏในคุตติกายธรรมบทความว่าบุคคลพึงนำตน ให้ตั้งอยู่ในคุณนั้นสมควรซึก,ก่อนพึงพร,ร่ำสอนผู้อื่นในภายหลังจึงจะไม่เศร้าหมองหากว่าภิกษุพึงทําตนเหมือนอย่างที่ตนพร,ร่ำสอนคนอื่นภิกษุนั้นชื่อว่าฝึกตนดีแล้วเราได้ยินว่าตนแลฝึกได้ยากที่สุดมีเรื่องเล่าว่า มีกุลธิดาท่านหนึ่งในเมืองสาวัตถีมาขอบวชเป็นภิกษุณีมาบวชแล้วเป็นผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัยนได้ระยะหนึ่งเท่านั้นจากนั้นก็ไม่ได้ใส่ใจบำเพ็ญสมณธรรมซึ่งเป็นภารกิจหลักของผู้บวชเข้ามาเพื่อทำพระรนิพพานให้แจ้งจิตแจ้งด้คิดถึงแต่การแสวงหา ลาบสก,การะญาติโยมบุปผาถวายของดีๆมากมักอวดภิกษุณีรูปอื่นแม้กระทั่งการบินฑบาตก็ไม่ชอบไปกหมูกคณนะได้แยกเดียวออกไปบิณฑบาตตามลำพังในสถานที่ที่ภิกษุณีรูปอื่นๆไม่ไปกันวันหนึ่งวิชาบ้านนำอาหารประณีตอร่ออร่อยมาใส่บาตรท่าน ร่างกลับถึงวัดและได้ฉันบินตบาทนั้นแล้วก็เกิดติดใจในรถขึ้นมาจะมีความคิดไม่อยากให้ภิกษนกุนีกรูปบอื่นกรู้แหล่งลวกลัวจะไปแย่งบิณตบาตกับตนอาจจะทำให้พลาดโอกาสที่จะได้อาหารอันประณีตอีกจึงตัดสินใจเข้าไปพูดคุยกับภิกษุณีทั้งหลายได้ชี้ถึงโทษของสถานที่ อันหวงแหนของตนว่ามีถนนสายหนึ่งไม่เหมาะกับการเดินมินาบาทเพราะเต็มไปด้ช้างม้าอะไรสุนักพวกท่านจะไม่ควรหลงเดินกขับไปอาจทำให้ได้รับอันตรายจากสัตว์เหล่านั้นได้เที่ยบพูดกับภิกษุณีทั้งหลายทุกวันจนภิกษุณีน้ามิกลาเหยียบย่างออกไป เหตุการได้เป็นอย่างที่ตั้งใจวิกษุณีรูปนี้ก็เดินมินนาบาัตอย่างปลอดโปรงสบายใจแต่เหตุการณ์ที่พูดคมครูภิกษุณีรูปอื่นเอาไว้ก็ได้เกิดขึ้นกับท่านจริงๆคือมีอยู่วันหนึ่งขณะที่ท่านกำลังเดินมินนาบาัตตามปกติเหมือนทุกวันก็มีแพะตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาควิดท่าน อย่างแรงแต่บาทหลุดมือขาซ้ายหักล้มลงข้างถนนร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดฝ่ายชาวบ้านได้ยินเสียงร้องจึงได้เข้าไปช่วยกันว่าทําไมยาบาลประสานกระดูกให้ใจนั้นช่วยกันยกขึ้นแคร่นําส่งถึงที่พักของท่านภิกษุนี้ทั้งหลายยังเป็นปุตุชนอยู่ ทราบเรื่องเข้าก็หัวระยะและติเตียนว่าภิกษุณีรูปนี้เนี่ยอาตเทียบอกเขาว่าอย่าเข้าไปบินดาบาทแถวนั้นมันอันตรายแต่ต่านกลับกับบินดาบาททุกวันน่าสงสารจริงๆความโชคร้ายขางท่านน่ะไม่ได้จบลงเพียงแค่กลุ่มของภิกษณุณีกลับแพทย์สะพัดไปถึงหมู่ภิกษุอย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้เป็นหัวข้อสนั่นนาในธรรมสภาของเย็นวันนั้นว่าท่านทั้งหลายท่านทราบคาภิกษุณีถูกแพะกขิดขาหากักไหมภิกษุณีรูปนี้เอาจะสั่งสอนตากเตือนผู้อื่นแม่ก็ไปบินาบาบท,ที่เต็มไปด้วยสัตว์ดุร้ายจำนวนมากแต่ตนเองกลับเข้าไปบินาบาบปรูปเดียวทำให้ถูกขาออกมา ขณะพูดคุยกันนั้นพระบรมศาสดาก็เสดจมาถึงธรรมสภาพ,พอดีได้ตรัสถามว่าพวกเธอกำลังพูดคุยเรื่องอะไรกันอยู่คลั้นพระภิกษุกราบทูลเรื่องที่กำลังพูดกันอยู่ให้ทรงทราบจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายไม่ใช่แต่ชาตินี้เท่านั้น ที่ภิกษุณีรูปนี้เนะี่ยมัวแต่พูดสั่งสอนผู้อื่นแต่ตนเองกลับไปทำอย่างที่สั่งสอนเขาจึงต้องประสบกับหายหนะเข้าเสียเองเมื่อพรกภิกษุอยากฟังเรื่องในอดีตของภิกษุณีจึงตรัสไล่ฟังว่าในอดีตการครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ที่เมืองพาราณสีพระโพธิสัตว ถือกำเนิดเป็นนกอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์พอต่อขึ้นก็นได้เป็นจ่าฝูงของนกหลายร้อยตัวในนกฝูงนี้มีนางนกจันทานตัวหนึ่งได้ปลีกตัวออกไปหากินตาลลำพังถึงป่าลึกซึ่งเป็นทางสัญจรของมนุษย์ที่ใช้เดินทางทำการค้าขายแลกเปลี่ยนกัน ไม่เคยว่างเว้นแต่ละวันฉะนั้นเมื่อนางนกไปจิกกินข้าวเปลืกบ้างามละถั่วบ้านและทัญพืชต่างๆที่ลเลาจะเกวียนยนอิ่มก็เกิดความคิดไม่อยากให้นกตัวอื่นมาหากินแถวนี้กลัวจะแย่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ของตนจึงได้บินเข้าไปพูดคุยกับนกตัวอื่นว่าไม่ไกลจากป่าแห่งนี้ มีทางสัญจรอ,อยู่ในป่าลึกที่พวกมนุษย์แต่ใช้เป็นเส้นทางทำมาค้าขากันพวก่านไม่ควรเข้าไปหากินบริเวณนั้นมันอันตรายเกินไปช้างมากก็มากโคก็ดุร้ายยิ่งนกตัวไหนบินช้าอ่ดอาดก็ยิ่งไม่สมควรเข้าไปหากินแถบนั้น หรือจะโดนเหยียบโดนทับตายเสียปเปล่าเปล่านางนกจันทานที่บอกอย่างนี้นะ่ะเป็นประจำทำให้ได้ชื่อใหม่ในเวลาต่อมาว่าอนุสาสิกาแลลว่าพูดตามสอนนกตัวอื่นวันหนึ่งขณะที่นางนกกำลังจิกกินข้าเปลือกอย่างเพลิดเพลินหูก็ได้ยินเสียงเกวียนกำลังแล่นาปอย่างรวดเร็วจึงเหลียวมาดู ก็คิดว่าเกวียนยังอยู่อีกไกลว่าจะเป็นต้องบินหลีกทางให้แต่นั่นเนิน่นใ้เกวียนใกล้มาถึงตัวเสียก่อนจึงค่อยหลีกทางให้แล้วก็จิกกินต่อไปเรื่อยๆพอเกวียนแล่นมาจวนเจียนใกล้จะถึงก็รีบบินขึ้นแต่ก็ไปทันการนางนกได้ถูกล้อเกวียนทับแยกกร่้างออกเป็นสองท่อน นอนตายอย่างอนเนจนาดข้างทางฝ่ายนกโพธิสัตว์ไม่เห็นนางนกหลายวันก็อดเป็นห่วงไม่ได้ในฐานะที่เป็นหัวหน้าฝูงจึงเรียกนกทั้งหมดมาประชมุมแล้วซักถามว่าพวกท่านเห็นนอกอนุสาสิกากันบ้างไหมก็รทราบว่าไม่มีนกตัวไหน เห็นนางนกอนุสาสิกาเลยยานกจึงได้ให้นกทั้งหมดเจอกันแยกย้ายออกตามหาจงกระทั่งนกกลุ่มหนึ่งบินไม่พบร่างของนางนกอนุสาสิกาที่นอนตายอยู่ข้างทางเกวียนก็พากันบินกลับมารายงานให้พญานกทราบนกโพธิสัตว์ฟังแล้วก็กล่าวค้นว่า นางนกอนุสาสิกาได้แต่พล่ำสอนแต่ผู้อื่นแต่ตนกลับไม่ทำอย่างที่พูดจึงต้องถูกล้อลดบทขยี้ขาดเป็นสองท่อนนอนตายอยู่ที่หนทางใหญ่รับลมศาสดาครั้นตรัสเรื่องนี้จบลงก็สรุปชาดกว่านางนกอนุสาสิกาในครั้งนั้น ได้เป็นภิกษุณีขาหักในบัดนี้ส่วนนกจ่าฝูงได้เป็นเราวตถาคตนกบริวารทั้งหลายได้เป็นพุทธบริษัทในบัดนี้จากเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่าใครก็ตามวมื่อถูกความโลภครอบงำจะทำให้มีความตรนีหงแหนใจจะไม่เปิดกว้าง แล้วก็ทำให้ขาดสติยับยั้งชั่งใจทำอะไรก็มาอยู่ในร่องในรอยเพราะจิตใจมุ่งอยากจะได้อย่างเดียวโดยที่ไม่สนใจผลเสียที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าจึงต้องประสบ,บความหายนะเละดูแต่ได้ไม่ดูเสียความโลภ้องไปความประสบ,บความหายนะมามากมาย นักตันักแล้วคนเราเนี่ยทำให้ความสำคัญในการศึกษาธรรมะไม่รู้จักการดำรงชีวิตที่ถูกวิธีไม่ฝึกฝนอบรมตนเองให้รู้เท่าทันกิเลสปล่อยเจ็ดปล่อยใจไปตามกระแสะของกิเลสจิตใจก็จะตกอยู่ในอำนาจของกิเลสอยู่ตลอดเวลาไม่เป็นตัวของตัวเองทำให้ชีวิต มีแต่ความเสื่อมถอยดังนั้นน่ะไม่ว่าจะอยู่ในเพศภาวะใดก็ตามคนใ้ความสำคัญในการฝึกฝนอบรมตนเองหมดรู้ว่าสิ่งไหนไม่ดีทั้งทางกายวาจาและทางใจควรรีบแก้ไขปรับปรุงต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจอย่าปล่อยให้ใจไหลไปตามอนนาจของกิเลส นิสัยที่แย่ๆต้องรีบแก้ให้ได้ในชาตินี้อย่ายติดไปข้ามชาติชีวิตจะได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองครั้นสอนตัวเองได้ดีแล้วจึงหาโอกาสแนะนำคนอื่นตามความสามารถที่เราจะทำได้การสอนคนอื่นนั้นได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละอย่าไปทุกข์ใจ แม้เขาไม่เชื่อในสิ่งที่เราแนะนําให้ดูอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิจ้าแม่วุทธองค์ยังตรัสว่าอากขาตาโรตถาคตาปตถาคตเป็นเพียงผู้ชี้บอกหนทางสวรรค์นิพพานเท่านั้นใครอยากไปสวรรค์หรือนิพพานก็ต้องทำตามที่พระองค์ทรงแนะน,นำส่วนใครไม่เชื่อหรือไม่ปฏิบัติตาม พระองค์ก็ไม่ได้ทรงทอดถอยหรือน้อยพระทยัยทรงทำหน้าที่บรมครูอย่างเต็มที่จนถึงวันปรินิพานเพราะฉะนั้นน่ะให้ลูกๆทุกคนมันสอนตอนพ้นภัยจากอบาย,ยาเห็นเกิดความสุขสบายในช่วงสั้นให้ทุ่มเทฝึกตนชนิดอาชีวิตเป็นเดิมพันจะได้เป็นที่พึ่งให้กับมนุษยชาติ และสับสับทั้งหลายกันทุกคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอมนวยอวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องมันเกิดขึ้นเอาไว้จะสร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ใหครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงบัญญาณสว่างสวยได้เข้าถึงธรรมกายโดยง่ายได้เร็วพลันจงทุกท่านเอธรมกิย